สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะไปทอดไก่กันนะครับ เราไปทอดไก่กันเลยนะครับทอดไก่ ไปทอดไก่นะครับนี่ เอากระทะมาวางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งจุดแก๊สนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเหม็นไม้นะครับ ต้องเติมน้ำมันนะครับ ตาองุ่นนะครับแต่เป็นรูปถั่วนะครับ องุ่นแต่เป็นรูปถั่วนะครับอืมอาการหนัก ไม่ออก ต้องกัดก็ได้บางสั่งบางสิ่งทุกอย่างเราต้องกัดนะครับ ติดตามโอโม่แปดแปดแปดด้วยนะครับ น้ำมันไม่ต้องใส่มากครับ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น อันต่อไปเราต้องมาหยิบส้อม และถ้วย ส้อมแล้วก็ถ้วยนะครับ ถ้วย ถ้วยเนี่ยต้องเลือกใบเล็กไม่ต้องเอาถ้วยใบใหญ่นะครับ ไข่กี่ฟองก็เรื่องของมึงนะ อ๋อสองฟองเหลือสองฟอง ไม่มีอะไรกินนะครับต้องเลือกสองฟองสุดท้ายแล้วในบ้าน อืม เฮ้ย หวาเลี้ยวก็ย้ายไปไหนยันแมวมาติง อะไร เพื่อพึงต่ำในพวกเจ้านี่ก็นี่ เอามาติงก็ปนเหลียวแล้ว เจ็บกบก่อนเมื่อกี้มันเลอะมันเลอะ อืม นี่ ตอกสดๆแล้ว ล้างมือกันด้วยครับ เพื่อความเพื่อความสกปรกนะครับเพื่อความสะอาด การเลือกใช้ตะหลิวทอดไข่เนี่ย ทอดด้วยการใช้น้ำมันเนี่ยเราต้องเลือกแบบ มีรูนะมีรู แต่ไม่ครับผมไม่ใช้ผมใช้แบบนี้เรื่องกูไอ้สัส เกี่ยวก่อน เฮ้ยเกี่ยวเถอะแล้ววะ อ่านี่คือสูตรปรุงรสของผมนะครับ รสดีนะครับรสดี รสดีครับ นี่ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่สักประมาณ เดี๋ยวก็กินก่อนเลยเลย อืม ใส่สักประมาณ ปลายช้อนโต๊ะสองช้อน สามช้อนเลยผมเต็ม เพื่อความไม่อร่อยนะครับ ไปครับนี่ครับ แป้งหวานหรือผงชูรสนะครับ ใส่ไปเลยครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่นะนี่ครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับตอนนี้เอ้ยช้อนชาช้อนชานะครับ ไม่ต้องกลัวเค็ม เพราะมึงแดก น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าไม่ต้องใส่ครับพูดเล่น พริกไทยนะครับเพิ่มความหอมมันมันฟูฟูนะครับเวลาทอดจะได้ฟูฟูนะครับ ใส่เลยไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องโอ้ โอ้ยยา ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้ว รสขวาเขียวถ้าไม่มีขวาเขียวก็เอาแม็กกี้ ผมชอบแม็กกี้ไม่ใช่ชอบขวาเขียว ถ้าไม่มีแม็กกี้ก็เอาขวาเขียวก็ได้นะ อาหารกินเล่นแต่ตายโอโม่ ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ได้ เออไม่อะดี เอาไหมต้องรักษาความสะอาดในห้องครัวนะครับ ย้ำนะครับต้องรักษาความสะอาดในห้องครัวครับ ถ้าไม่สะอาดก็อร่อยนะครับ ถ้าสะอาดก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยนะครับ ต่อไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจียวนะครับนี่ เปิดแต๊กก่อนนะครับ หมุนนะครับไปทางตัวเข็มนาฬิกาครับ นี่เปิดจนกว่าได้หมุนแรงๆครับ เช็คก่อนนะครับถ้าเผื่อแก๊สอันนี้นะครับเปิดอยู่นะให้ปิดก่อนนะครับถ้าเปิดสองอันพร้อมกันเดี๋ยวมันจะระเบิดปุ้มป้ามนะครับ กดครับกดแล้วก็บิด นี่ถ้ายังไม่ติด กลับไปที่เดิม อุ้ยก้อยลุไอ้นี่วะ กดนะครับแล้วก็บิด ติดแล้วนะครับเนี่ย กดจนติดนะครับ อ่า ถ้าไม่อร่อยก็เรื่องของผม อืม ถ้ามีเงินนะครับ ก็ใส่เงินไปได้นะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ เพื่อเพิ่มแบบว่าการการซับนะครับ ยิ่งใส่แบงค์พันหลายๆใบเนี่ยจะได้เงินนะครับ เพิ่มคูณสองเลยนะครับ ลองใส่ดูครับถ้าคุณไม่เชื่อ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่ได้ผลก็เรื่องของมึงครับ คุณไม่ได้ผิดชอบ มึงเงียบดิมึงหุบปากดิเอาไม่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 มีอะไรครับ ต้องรีดน้ำนะรีดน้ำก่อน ว้าโดนนิ้ว อืมน่าสงสัยน้ำมันเยอะแรงนะครับ เออน้ำมันแตกนะน้ำมันแตกในครับ เจียวจนกว่าคุณจะพอใจนะครับเจียวเท่าไหร่ก็ได้เรื่องของมึงครับ ยิ่งเจียวเยอะนะครับไข่ก็จะได้แตกในครับแตกข้างในนะครับ ยิ่งเจียวไข่จะได้แตกข้างใน นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกาะกันข้างในนะครับ สาระนะสาระ สาลายก็ได้ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับน้องๆฝากติดตามโอโม่แปดแปดแปดด้วยนะครับ เออ กินยังไงวะ ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินนะครับ ทำตามได้ถ้าเผื่อมีมี มีน้ำปลาก็ใส่น้ำปลากับซีอิ๊วนะครับ ไม่ไม่หมายถึงใส่ในนี้นะครับ ผมผมไม่มีนะครับผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มี ผมไม่มี ผมไม่มีเลย น้ำปลากับซีอิ๊วผมไม่มี เอาไปนะครับ อ่า เดี๋ยวสเดดนอนสเดดสเดด แต่ ต้องปรับแก๊สนะครับให้มันอ่อนๆหน่อยนะ ให้มันอ่อนๆนะครับเพื่อเวลาทอดจะได้คุยๆฮะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับทุกคนครับ ถ้าให้มันเป็นชั้นหนาๆก่อนนะ ถ้าให้มันเป็นๆนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับอืม หน่อยนะเสร็จครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ห่อไข่นะครับห่อไข่ เปิดควยเบาๆนะต้องเปิดควยเบาๆนะ เอาเหยียดแม่กูปิดทำไมครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เปิดเบาๆนะ เบาๆแล้วเนี่ยเบาๆแล้ว อืมครับ จุดของผมเรื่องของมึงถ้ามึงไม่เด็ก มาดูอร่อยไม่อร่อยเรื่องของผมนะ การการที่จะทำให้ไก่มันฟูเนี่ยมันอยู่ที่นะครับน้ำมันนะครับ เครื่องผสม เครื่องปรุงนั่นแหละแล้วก็ การปรับไฟนะครับน้องๆอาจจะทำได้เลยนะครับ มีเงินนะครับใส่ได้นะเดี๋ยวผมไม่ใส่นะครับ รอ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 แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอ นี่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  เอ้ามันกูแก้ไปไหนวะ ความจริงไม่ถึงเวลาทีนะอย่าเพิ่งพลิกนะอย่ารู้มาก เหมือนผมเมื่อกี้นะ อืม เฮ้ย ชิบหายกูทำตะกูหูโง่เห็นไหม ไม่ตานี่กู หืม ใช่ นี่นะครับสามารถกินได้นะครับน้ำแบบนี้นะครับ อ๋อมีแมงวันอยู่นะครับ อ่าได้แล้วแล้วเรามาพลิกกันนะครับ ได้แล้วได้แล้วมามามาได้ยังวะ ได้แล้วได้แล้วมามามา โอ้ เป็นไงครับทุกคนกำลังพองลงพองดีเลยนะครับ แล้วเรานับนับนับถอยหลังกันไหมครับ เราเตรียมถ้วยใส่เราเตรียมถ้วยเอ้ยเตรียมหมานะครับเตรียมหมาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยนะครับเตรียมหมาใส่ไข่แล้วหมา เอ้าอันนี้แมวดีกว่า มันไม่เลิศมันไม่เลิศนี่ ต้องเอาพลาสติก พลาสติกเนี่ย มันก็อ้วกไม่เจ็บนะ นี่นะครับ อืม แล้วก็เราก็จะปรับเร่งนะครับ ให้มันแรงนะครับ เพื่อสะดิดน้ำมันนะครับ มันจะได้ไม่อมน้ำมวยนะครับ เพื่อจะได้มันไม่อมน้ำมวยนะ ไม่อร่อยแล้วขอดูว่าไม่อร่อยไม่อร่อย แจกสูตรง่ายๆนะ อีลงมาตับไม่วะ รับตรงใหม่ไปที่โนนี้ นี่ครับว่าได้หรือยังนะอ่ะอุ้ยเจ็บไหมไม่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  ไม่เจ็บไหมเรียบร้อยนั่น สดิดน้ำมวยครับ ไม่มีใครเห็นหรอกมั้งครับ อ่าไม่มีใครเห็นนะครับเป็นไงครับ ที่เหลือเราก็ตักใส่เลยนะ แก๊สกับปิดได้ดีนะมันเปลืองแก๊สนี่ นี่เป็นไงครับ ดูดูดูโอ๊ย อร่อย นี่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 มาอวดน้องนะ นี่เป็นไง นี่เป็นไงนี่อ่า เรามา ดูมา จะได้เออไม่ได้ยุ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี หรือเปล่านะครับ อ้าว